ไปสำเพ็งกัน
ฮะเลยบอกว่ามา
นั่งสำล้อนะให้รถ
อะไรที่แพนรู้ปะเนี่ยนอนเก่งอ่ะแล้วอาทิตย์ไปรอที่อื่นกันทุกคนเนี่ย
ตื่นเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตื่นเลยยัง ตื่นยัง
ตื่นแล้วค่ะตอนนี้หิวข้าวมากก็คือเปิดรายการเลยใช่ไหม
ใช่
เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflowava นะคะก็ตอนนี้หิวมาก
เคยมาแถวนี้ปะ
เคยมาค่ะหนูเคยมาดูศิลปะแวนโกะคือตอนแรกอ่ะนึกว่าวันนี้จะมาถ่ายศิลปะอยู่ดีไปสำเพ็งเฉยเลยงง ก็ตอนนี้นะเอวากำลังจะไปหาของกินก็เห็นร้านเกี๊ยวตรงเนี้ยก็เลยเดี๋ยวลองไปกินดูว่าเป็นยังไงหิวมากไม่ไหวแล้วถ้าไม่ได้กินหนูแบบเป็นลมแน่นอนอ่ะ อุ๊ยสะดุดรัก นี่เป็นไงมุกระวังตกหลุมนะตกหลุมรัก <laughs> เล่นมุกอะไร เราจะมากินเกี๊ยวกันนะคะเพราะว่าหาร้านอะไรกินง่ายๆจะได้ไปตะลุยต่อรู้สึกเหมือนอยู่ประเทศจีนมีเฮาเชิงเฮามากวอไอหนีเชียงมี มี นี่ฉันนะเชียงมีมีลองมั่ว มีผักหมดเลยทุกอันเลยเหรอคะ ต้องกินผักอ่ะ อันที่จริงวันนี้คุยกับพี่หญิงว่าเอวาอยากทำกิจกรรมคือเดินหาร้านที่คนขายของแล้วอยากไปเหมาของเพราะแบบช่วงเศรษฐกิจด้วยแล้วก็อยากทำให้แบบใครคนนึงมีความสุขก็เป็นเหมือนกันที่เราได้ทำบุญด้วยการให้นั่นเองนะคะก็ตอนนี้เห็นคุณยายขายปลาแห้งอยู่นะคะเอวาจะวิ่งไปซื้อนะคะตรงนั้นจะเหมาหมดเลย <laughs> คุณยายจะไปแล้ว ยายค่ะคุณยายค่ะอยากซื้อปลา
อ๋อ
โอ้โหวิ่งมานาน
ไปล้มๆไหม หนูเอาหมดสี่ตัวไหมคะ
เอาหมดเลยค่ะคุณยายวันนี้มาเหมาคุณยายดีใจ
จ้าโอ้ขอบคุณ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
300พอดีเนาะโอ้ขอบใจมากที่ช่วยป้า
พอดีเลย
เรียกคุณยายป้าต้องไข่มาเรียกนึกว่ามากับพระเรียกเฉพาะเลย
ค่ะ นี่ค่ะคุณป้า
ขอบคุณมากค่ะโชคดีนะคะขอให้หนูเจริญเจริญทั้งสามคนนะคะ
ค่ะคุณป้า ขอบคุณค่ะมาสาธุโอ้มีความสุขอะได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ของกินด้วยนะคะเอาจริงๆเอาพูดตรงๆเลยว่าได้ไอเดียนี้ก็มาจากพี่พิมรี่พายแหละก็คิดว่าอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆมันก็เป็นการให้ที่เราก็ได้ด้วยเขาก็ได้ด้วยแล้วคนที่ดูอยู่ก็จะได้ด้วยนะคะการให้ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนก็มีค่า
จ้า
แต่ชอบจานเขาจังจานเล็กน่ารักนะ See you again ในความฝัน ก็ตอนนี้นะคะหลังจากซื้อปลาแล้วนะคะแล้วก็กินเกี๊ยวนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปตลาดสำเพ็งกันด้วยรถสามล้อรถตุกตุกคู่ใจประเทศไทยค่ะเอวาจะบอกว่าเอวาเป็นคนที่ชอบนั่งตุกตุกมากตอนนี้เป็นเวลา 3:43
คิดว่าสำเพ็งจะปิดปะ
คิดว่าไม่พี่หญิงคิดว่า
ใกล้แล้วมันจะใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอก็ร้านไหนเปิดอยู่ก็ไปร้านนั้นค่ะเดี๋ยวจะไปทำ mission ไม่ได้ตั้งใจจะ tie-in นะคะ แต่ว่ายาดมคุณลูกยาดมนะคะ ดีมาก ก็ตอนนี้นะคะถึงแล้วนะคะที่ตลาดสำเพ็งก็วันนี้นะคะเอวาจะมาลองดูว่าที่เนี่ยมีอะไรขายบ้าง เพราะว่าจริงๆเอวาเคยไปเยาวราชเคยไปจตุจักรแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่มาสำเพ็งครั้งแรกในชีวิต ก็มาในเวลาที่ร้านเริ่มปิดแล้วด้วยก็มาดูกันนะคะว่าจะได้อะไรบ้างในวันนี้ ทุกคนเอวางงมากคือเขามีขายขวดน้ำที่แบบดูดีมากอะมีหมวกด้วย4 ใบร้อยเอวาจะซื้อ4 อันนะคะ เอาไปให้คนที่บ้าน อันนี้สวยเอวาว่าอันนี้สวย แล้วดูดิมีใบด้วยอะอู้อันนี้สวย สีชมพู เฮ้ยอันนี้สวย ดอกกุหลาบให้แม่บ้านที่บ้านทุกคนต้องกรี๊ดแน่เลยอะได้แล้ว4 ใบแรก รู้แล้วเอวาจะเอา8 อันเลยค่ะ เพราะว่ามีแม่บ้านหลายคนช็อปมันมากเอาจริงๆในห้างทั่วไป200 บาทยังไม่ได้เลยใบเดียวอะขอบคุณค่ะ เฮ้ยชอบอะสนุกโอ้โหดูกระเป๋าที่ บ้าไปแล้วเอาจริงๆคือ mission วันนี้นะคะไม่มีใครตั้งแต่ว่ารู้สึกว่า mission วันนี้คือซื้อของไปแจกที่แม่บ้านที่บ้านเขาต้องกรี๊ดแน่เลยอ่ะอันนี้ใบละเท่าไหร่เหรอคะ100 เดียวสวยอ่ะ มีกระเป๋าสตางค์แบบนี้ด้วยอ่ะน่ารักมากดู75 บาทใช่ไหมคะ75 บาท
อ๋ออันนี้40 บาท
อันนี้40 บาทเหรอคะ ราคาเท่ากับอาหารหนึ่งมื้ออ่ะแต่ใช้ได้แบบไปตลอดอ่ะเฮ้ยอันนี้สวยมาก อันนี้สวยมากพี่หญิง เป็นดอกเดซี่นะคะอันนี้เท่าไหร่คะ60 บาทเอา10 ใบเลยค่ะเพราะ60 บาท10 ใบก็600เอาจริงๆป้าคือตอนนี้ไม่รู้สึกถ่าย YouTube แล้วตอนนี้รู้สึกว่าอยากช็อปอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาทุกอันที่หนูชอบอะค่ะไม่ได้แบบดูว่าใครชอบหนูชอบ นี่นะคะ10 ใบค่ะใช้มือถือไม่พอเพราะว่าจะร่วงนะต้องใช้คางถือด้วย <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเอา10 ใบเนี้ยเอากระเป๋าด้วย อันนี้ใบละ100โหอยากได้10 อันเลยเยอะไปเนาะ ร้านชื่อว่า Pinky Fashion นะคะก็คือแฟชั่นของ Pinky เอาตรงนี้ได้เลยค่ะ6 ใบค่ะเอาหมดเลยค่ะ เยอะมากได้กระเป๋า6นะคะแล้วก็ได้กระเป๋าตังค์10 ใบในราคา 1,200 บาทอะได้2 อย่างเลย อู้ออกมาจากร้าน Pinky Fashion นะคะได้เยอะมาก พี่หญิงมีร้านกิฟต์พวกนี้ด้วยอ่ะ คือเอวากำลังหาริบบิ้นอยู่นะคะ เวลาที่แบบติดผมอะไรแบบนี้เป็นโบเป็นอะไรแบบนี้นี่ไง มีเป็นริบบิ้นแบบที่ไม่ผูกแล้วไหมอะคะอ๋อมีแต่แบบเป็นโบเลยใช่ไหมคะอุ้ยอันนี้น่ารักอะ ขอโทษนะคะ อยากได้ริบบิ้นที่อยู่ข้างบนนะคะ อ๋อมีอันนี้ให้จับด้วย เอาอันนี้ อันนี้สวย <laughs> อุ๊ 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 <laughs> น่ารักอ่ะ หนูชอบอันนี้ อุ๊ปส์หนูว่านะ ไม่ร่วงระดับนี้ โอ้ ออกมาหมดเลย อันนี้ขายหมดเลยเหรอคะ แตงโม อันนี้น่ารักมาก ร้อนมากนะคะ ขออนุญาตถอดออกแป๊บหนึ่งนะคะ พี่หญิงพวกนี้สวยนะ ใช่ หนูว่ามองอยู่ เฮ้ย น่ารักอ่ะ ทุกคน อันนี้อันละเท่าไหร่รู้ไหมคะ10 บาทค่ะ อันละ10 บาท ทุกคน เอวาแนะนำนะ มากันเยอะๆ เอวาจะมาอีก เมื่อกี้นี้นะคะ ให้เดาว่าซื้อไปเท่าไหร่ ใครทายถูกนะคะ ขอให้ถูกหวยอะไม่ใช่ เดาให้เรา10 วิ เฉลยนะคะ 290 บาท ได้กิฟประมาณ 20 อันนะคะ ได้โบประมาณ 100 อันนะคะ เฮ้ย ขอไปดูร้านของเล่นแป๊บนึง เหมือนแบบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แบบของเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้ อุ้ยพี่หญิงหนูอยากได้ตัวนี้ พอโดนบีบคอจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเขานิ่งแต่พอเราบีบคอเขาปุ๊บจับไม่เป็น เฮ้ยเขาพูดตามเราอะน่ารักอันนี้เอาแน่นอนน่ารักมาก หนูเป็นคนดีนะทุกคนเขาบังคับให้หนูทำ เนี่ยมีลูกด้วยอ่ะอยากได้เอวาเอาดีไหมทุกคนแต่เอวาชอบมากเอาอันนี้ดีกว่า ใจกันเอาเพิ่มเอามันคือตุ๊กตา ยูนิคอร์นอยู่ในนี้อยากได้ ขอบคุณค่ะ ก็ตอนนี้นะคะได้ของมาเยอะมากทั้งของเล่นทั้งกิฟต์ทั้งหมวกทั้งกระเป๋านะคะเป็นวันช็อปที่สนุกมากและเดี๋ยวรอดูกันเพราะพรุ่งนี้เอวาจะของพวกนี้ให้แม่บ้านที่บ้านทั้งหมดเลยแล้วก็จะแกะด้วยว่าที่เอวาซื้อมามีอะไรบ้างอยู่ข้างในนะคะมาดูกันเลยว่าเงินที่เราใช้ไปทั้งหมดยังไม่ถึง 2,000 เลยนะได้อะไรบ้างก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะกด subscribe กดกระดิ่งติ๊งหน่องติ๊งหน่องด้วยนะคะเพื่อที่จะรู้ว่าเอวาจะลงคลิปใหม่เมื่อไหร่ก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ I love you big much เหนื่อยมากบ๊ายบาย ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นคือเวลาเปิดถุงจากสำเพ็งเพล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 งมาเปิดกันเลยนะคะก็จะบอกก่อนว่าเอวาใช้ไปประมาณ 2,000 บาทได้มาเยอะขนาดนี้ มาเริ่มจากถุงนี้นะคะนั่นก็คืออันนี้นะคะคือเอวาเป็นคนที่ชอบใส่พวกนี้มากๆเลยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะดีมากๆเวลาที่เราแบบแต่งหน้าอาบน้ำอะไรเงี้ยเราก็ทำอย่างนี้อันนี้นะคะราคา40 บาทนะคะได้มา3อันจะบอกว่าอันเนี้ยตอนแรกถามพี่เขาพี่ขายอยากได้สีชมพูแต่พี่เขาบอกว่าขายไปเลยกำนึง50 บาทได้มาหมดเลยได้ทุกสีเดี๋ยววันนี้จะใส่ด้วยแล้วก็มีกิฟต์แล้วก็มีอันนี้นะคะ แล้วก็มีโบ รู้ไหมคะอันนี้อันละเท่าไหร่อันละ10 บาทอันต่อไปก็คือกระเป๋าทุกคนดูคุณภาพมันดีมากอะเอวาจะเอาใบหนึ่งด้วยให้ตัวเองนะคะนี่แล้วก็มีใบเสร็จรับเงินด้วยดูทั้งหมดเอวาซื้อมาเท่าไหร่ทั้งหมด 1,200 นะคะแล้วก็มีกระเป๋าสีชมพูลายดอกไม้ อันนี้ใบละ60 บาท 60 บาทนะคะทุกคนไม่ใช่ 6,000 บาท อันนี้เอวาก็ซื้อมา10 ใบนะคะเอามาแจกพี่ๆแม่บ้านแล้วก็อันต่อไป <laughs> ตุ๊กตาเป็ดอมอช็อกแน่อมอช็อก อันนี้300ค่ะอันนี้ก็จะราคาแพงขึ้นมาแล้วก็เอวาก็ซื้ออันนี้มานะคะ4ใบร้อยนะคะทุกคนแล้วคุณภาพคือดีมากดูดิเพราะฉะนั้นเอวาซื้อมา8ใบพอดีค่ะแล้วก็อันต่อไปทุกคนอันนี้เอวาตื่นเต้นมากเพราะว่ามันคือของเล่นอันนี้เอวาซื้อกล่องนี้มา300แต่ในห้างน่าจะขายเป็นพันเลยนะแต่มันดูแบบ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่ไหมมาแกะกันนะคะ อุ้ย ใช่เด้อเฮ้ยเรามาเปิดกัน มีลูกหนึ่งตัว ถึงแม่เลยเอวาได้แมวนี่ แม่แมวแล้วเราก็หวีขนให้เขานะคะคือเอวาเป็นคนที่แบบชอบของเล่นมาก คืออันนี้บอกก่อนว่าในห้างขายประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะเอวาอยากได้มากทุกคนมันจะเป็นยูนิคอร์นข้างหลังใช่ปะแล้วมันก็จะมีผมด้วยคือผมเขาจะแบบสวยมากมาโอเคมาดูกันไหมจะได้ตัวไหนเอวาอยากได้ตัวนี้โอ้ยตื่นเต้นอันนี้ตื่นเต้น อันนี้ซื้อมา800โอ้ โห ได้ของเยอะมากมาแกะกันเลยลุ้นลุ้นไหมลุ้นเนาะเจอปัญหาแล้วอะพี่หญิงเปิดไม่ได้อะ โอ้มีอีกมีซีวี ได้ตัวที่อยากได้ด้วย เป็นไปได้ไงอะได้ตัวที่อยากได้แล้วหนู complete แล้วค่ะเอวาแอบเสียดายอะเพราะว่าเอวานึกว่าน้องจะน่ารักกว่านี้อะ หมดแล้วนะคะกับของจากสำเพ็งเยอะมากๆเลยเอวาเจ้าของไปให้พี่แม่บ้านทุกคนมาดูกันว่า reaction ทุกคนจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลย มาดูพี่ใหม่ด้วยนะคะว่าพี่ใหม่แต่งหน้าไปถึงไหนแล้วพี่ใหม่เหมือนมูหลานเลยอะดูดิ นี่เอาของมาให้พี่ใหม่ด้วยชอบอันนี้ไหมหมวก เนาะอันนี้เนาะ มีตุ๊กตาให้พี่ใหม่น่ารักไหม น่ารักพี่ใหม่ชอบตุ๊กตา <laughs> แล้วก็กระเป๋าก็สีชมพูนี่ค่ะ พี่ใหม่เอาไหนคะ ครบค่ะแล้วก็อันนี้ของหนูใหม่โอ้ วันนี้วันอะไรได้ทั้งแต่งหน้าได้ทั้งของขวัญไม่ธรรมดาจริงนี่พี่ใหม่เขามีลูกด้วยนะ <laughs> น่ารักไหมโอเคไปค่ะไปเราไปชั้น4กันก็ตอนนี้นะคะเราจะลงไปชั้น4เป็นที่รวมของพี่แม่บ้านทุกคนเลยพี่เพรียวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทรายมีของมาให้ สวยไหม นี่ค่ะ ชอบไหม เหลือใบสุดท้ายพอดีเลยสีฟ้าอีกใบหนึ่งนี่ค่ะให้น้องโบค่ะ ค่ะอันนี้ดีกว่าเหมาะกับพี่เพียวสวยไหม
วิบวับวิบวับ
วิบวับ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนหมวกเลยทุกคนแล้วเราจะมาถ่ายรูปกันเดี๋ยวเอากระเป๋าตังค์ให้ทุกคนด้วยนี่ค่ะให้พี่เพียว
ค่ะ
แม่พี่เพียวต้องเอาอันนี้ด้วยลูกมะกอก พี่เพียวต้องเอา <laughs> มาเลือกเร็วค่ะ
มาให้ทุกคนมาเลือก
มาเร็วมาเร็วมาเลือกกระเป๋าตังค์เร็ววันนี้ความสุขมากรู้สึกเหมือนเป็นซานตาคลอสมาถ่ายรูปคู่กันก่อนเร็วคนที่ได้ของเร็วมาเร็วมาเร็ว 1 2 3ทำท่าอย่างนี้ทำอย่างนี้โยโย่ทำท่าอย่างนี้
หนึ่งสองสาม อีกทีค่ะหนึ่ง
1 2 3
เปลี่ยน
1 2 3เปลี่ยนท่า เย้ หนูทำท่าอะไรอ่ะหนูยังงงท่าตัวเอง ต้องมีคนหนึ่งเอาลูกมากอกด้วยค่ะคืออันที่จริงน้องเขาน่ารักนะเขาเป็นยูนิคอร์น
ถ้าได้อันนี้ก็คือถ้าเอาอันนี้ก็กระเป๋าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอย่างงั้นเอากระเป๋าไม่ ไม่เอากระเป๋าก็ได้เอาอันนี้อ่ะให้จริงเปล่า
ไม่มี จริงเหรอให้หลานเหรอคะเอาไปให้หลานเหรอ
เอาไปให้พี่สาว
ไม่งั้น
น้องให้จริงเปล่า
ให้จริงงั้นหนูให้ทั้งคู่เลย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นยูนิคอร์นนั้นนี่แล้วก็อันนี้ของพี่เพียวก็ได้อยู่
ขอบคุณค่ะ
เย้ลูกมะกอกมีคนเลี้ยงแล้ว
บอกหวยแม่ด้วยลูก
บอกหวยแม่ด้วยแล้วถ้าถูกหวยนี่คือแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะ น้ำแดงตั้ง <laughs> มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะไม่มีแล้วแหละไปเถอะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะเมื่อกี้นี้หาตัวไม่เจอนะคะนี่หมวกให้พี่คอนค่ะ สวยไหม วัยรุ่นเลยนะแล้วก็มีกระเป๋าตังค์ด้วยพี่คอนเอาอันไหนคะกระเป๋าตังค์เลือกเลย อันนี้เนาะแล้วกระเป๋าเอาอันไหนคะ เอ้ยชอบไหมชอบไหม ชอบค่ะสวยทุกใบเห็นไหมเลยบอกว่าต้องซื้อทุกสีเหลืออีก2อันสุดท้ายเดี๋ยวเอวาจะเอาอันนี้นะคะให้ลูกของนะขับรถเอวานะประดิษฐ์แล้วก็อันเนี้ยเก็บไว้ให้พี่หมูก็มีความสุขได้ให้ด้วยเหมือนแบบเราได้ให้รอยยิ้มเขาอันที่จริงการทำบุญแล้วไม่จำเป็นต้องให้ของแพงก็ได้ให้จากใจแล้วก็ให้หรือแม้แต่เจอพันโลงยิ้มให้พันโลงนั่นก็คือการให้แล้วทำให้เขามีความสุขอะไรอย่างนี้ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมีคนเห็นคุณค่าเขานะอันนี้สำคัญมากเลยก็ฝากทุกคนนะเป็นพลังบวกให้กับคนอื่นเยอะๆนะคะแล้วก็หวังว่าดูคลิปนี้จะเป็นพลังบวกให้ทุกคนเหมือนกัน